วิธีการโพสต์ Facebook ยังไง ให้ได้ keyword ที่สำคัญ แล้วสามารถช่วยในการค้นหาได้ด้วย การโพสต์แบบไหนนะคะ นารีจะมาบอกวิธีการโพสต์ที่แม่ค้ามือใหม่ แม่ค้าใหม่ๆ หรือไม่รู้หลักในการโพสต์แล้วโพสต์ไปแบบไม่สามารถแบบ กระตุ้นนะคะในการ search ในการค้นหาสินค้าบริการของเราได้นะคะ คุณสามารถโพสต์แบบวิธีนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ รูปภาพของคุณนะคะ ถ้าสมมุติเป็นสินค้านะคะ บรรทัดแรกนะคะ 3 บรรทัดแรกของคุณต้องเป็น เนื้อหาที่ สะดุดนะคะ เป็นเนื้อหาหรือว่าที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์ 3 บรรทัดแรกเป็น 3 บรรทัดที่น่าสนใจที่สุด ที่คุณจะต้องคิดให้ออกว่าจะให้เขาหยุดนิ้วมากดแล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้ยังไง จะให้เขากดนิ้วมาจิ้มดูว่ารายละเอียดข้างล่างมีอะไร นี่คือ 3 บรรทัดสำคัญที่คุณต้องคิด keyword เหล่านั้นสำคัญมาก อย่างเช่น ว้าว อย่างเงี้ยค่ะ ว้าว ว้าว ไม่มีอีกแล้ว แบบนี้ไม่มีอีกแล้ว แล้วก็จุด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 เว้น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  หรือสุดแซ่บนะ สุดแซ่บสุดซีดต้องคอลเลคชันนี้แน่นอน อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายฉันก็หา จนเจอ สุดท้ายฉันก็หาจนเจอกับสิ่งนี้สิ่งนี้ นะสิ่งนี้คือตอบโจทย์นะ <laughs> สิ่งนี้คือตอบโจทย์ สิ่งที่ฉันตามหามาแสนนาน อะไรอย่างเงี้ย คือต้องให้คนรู้สึกอยากรู้สงสัยและต้องการที่จะอ่านเพิ่ม โอเคปะ3บรรทัดแรกนะสำคัญมาก หลังจากนั้นคุณก็ใส่รายละเอียดสินค้าบริการข้างล่าง โปรโมชั่นอะไรต่างๆ ที่คุณต้องการอยากบอกเขา แล้วตามด้วยรายละเอียดสินค้า การติดต่อช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อที่จะสามารถ ช่วยให้คุณนะคะ ขายได้อีก เพราะว่าแต่ละคนมีพฤติกรรมในการติดต่อซื้อของขายซื้อสินค้าไม่เหมือนกัน บางคนชอบโทร บางคนชอบ inbox บางคนชอบทักในไลน์ บางคนชอบ ไปจิ้มในลงตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย พฤติกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จากพฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าของเราให้มากที่สุดและตอบโจทย์เขาให้มากที่สุดนะคะ พอมาหลังจากนี้นะคะ เมื่อคุณใส่ช่องทางการติดต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญที่สุด keyword การติดแฮชแท็กนั่นเอง บรรทัดสุดท้ายท้ายสุดเลย ใส่ให้มากที่สุดใส่ลงไป นี่แหละค่ะ ข้อความเราสามารถใส่ ได้มาก คือใน Facebook แบบโพสต์ได้เยอะมากประมาณ น่าจะ 5,000 ตัวอักษร โอเคปะคือ Facebook จะใส่เนื้อหาได้เยอะที่สุดนะคะ เราสามารถใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสำคัญ แต่ 3 บรรทัดแรกเราต้องให้เขาสนใจและอยากเปิดอ่านต่อ นี่คือสิ่งสำคัญที่คุณต้องคิดให้ออก ถ้าคุณคิดตรงนี้ไม่ออก คุณก็ไม่สามารถเปิดให้คนมาจิ้มนิ้วกดดูสินค้าของคุณหรือรายละเอียดของคุณได้เลยนะคะ คิดให้ได้ คอนเทนต์ต้องโดนแน่นอน ปังแน่นอนค่ะ